เครื่องบิน mig29 เป็นเครื่องบินขับไล่หลากบทบาทขนาดกลางพัฒนาขึ้นโดยสหภาพโซเวียต ถึงแม้ว่าสหภาพโซเวียตจะได้ล่มสลายลงไปแล้ว แต่เครื่องบิน mig29 ก็ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สำคัญสำหรับรัสเซีย และหลายประเทศทั่วโลก ขีดความสามารถของเครื่องบิน mig29 เป็นที่ถกเถียงมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่ mig29 ลำแรกถูกนำเข้าประจำการในช่วงยุค 1980 ทางฝ่ายผู้ผลิตหรือชาติที่เป็นมิตรรวมถึงชาติที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตหรือรัสเซีย ต่างก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องขีดความสามารถของเครื่องบินดังกล่าวในแง่บวก ส่วนฝ่ายตรงกันข้ามที่นิยมเครื่องบินรบตะวันตก ก็มักจะแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์เครื่องบินรบรุ่นนี้ในแง่ลบ แต่การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับขีดความสามารถของเครื่องบิน mig29 ที่น่าสนใจมากที่สุดครั้งหนึ่ง ก็คือการแสดงความคิดเห็นจากชาติที่ไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตหรือรัสเซีย และเป็นชาติที่นิยมเครื่องบินรบจากตะวันตก แต่มีโอกาสได้ใช้งานเครื่องบิน mig29 ซึ่งชาติดังกล่าวก็คืออิสราเอล ในยุค 1990 อิสราเอลได้รับมอบเครื่องบิน mig29 จำนวน 3 ลำ ซึ่งที่มาของเครื่องบินดังกล่าวไม่เป็นที่เปิดเผย แต่มีการสันนิษฐานว่าเครื่องบินเหล่านี้อิสราเอลได้มาโดยการกู้ซากเครื่องบินที่ตกจากการรบ หรืออิสราเอลอาจจะได้รับเครื่องบินดังกล่าวมาจากชาติที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพล หรืออำนาจของสหภาพโซเวียต ซึ่งว่ากันว่ากว่าที่อิสราเอลจะได้รับมอบเครื่องบินทั้ง 3 ลำดังกล่าว อิสราเอลต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ซึ่งเหตุผลที่อิสราเอลจะต้องทุ่มเทและพยายามอย่างมาก เพื่อให้ได้เครื่องบิน mig29 มาไว้ในครอบครองก็เนื่องมาจากว่า คู่ขัดแย้งของอิสราเอลจำนวนมากประจำการด้วยเครื่องบิน mig29 เครื่องบิน mig29 จึงเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงสำหรับอิสราเอลในอดีต อิสราเอลได้นำเครื่องบิน mig29 ไปใช้ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการศึกษาระบบภายนอกและภายในของเครื่องบินทั้งหมด เพื่อให้พวกเขาเข้าใจและรู้จักเครื่องบิน mig29 มากที่สุด นอกจากนั้นพวกเขายังใช้เครื่องบินดังกล่าวในการฝึกบินและซ้อมรบ เพื่อให้นักบินของอิสราเอลคุ้นเคยกับการรบและการต่อสู้กับเครื่องบินที่ผลิตจากสหภาพโซเวียตหรือรัสเซีย ซึ่งนักบินอิสราเอลที่มีโอกาสได้บินเครื่องบิน mig29 หลายคนเคยออกมาให้ความคิดเห็นว่า ในช่วงแรกที่ได้รับเครื่องบิน mig29 มา เครื่องบินดังกล่าวใช้งานค่อนข้างยาก เนื่องจากขีดจำกัดทางด้านภาษา ซึ่งเครื่องบิน mig29 ที่อิสราเอลได้รับมา ตัวอักษรที่ใช้กำกับอุปกรณ์ต่างๆ ในห้องนักบินเป็นภาษาซีริลลิกทั้งหมด แม้แต่เสียงเตือนต่างๆ ก็ยังเป็นภาษารัสเซีย ทำให้นักบินอิสราเอลต้องพึ่งพานักแปลภาษา หรือในบางครั้งนักบินอิสราเอลต้องใช้สัญชาตญาณของนักบิน ในการคาดเดาวิธีการใช้งานอุปกรณ์บางอย่าง อีกทั้งหน่วยวัดของมาตรวัดต่างๆ ก็เป็นคนละระบบที่ใช้ในเครื่องบินรบตะวันตก จึงทำให้ในช่วงแรก นักบินอิสราเอลทำการบินเครื่องบิน mig29 ค่อนข้างยากลำบาก แต่ภายหลังเมื่อคุ้นเคยแล้ว นักบินอิสราเอลก็สามารถบินเครื่องบิน mig29 ได้อย่างราบรื่นโดยที่ไม่เกิดปัญหาใดๆ นายทหารระดับสูงของอิสราเอลที่เคยมีโอกาสได้บินเครื่องบิน mig29 ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับขีดความสามารถของเครื่องบิน mig29 ต่อสื่อเอาไว้ว่า เครื่องบิน mig29 มีความคล่องตัวสูง สามารถเลี้ยวแคบๆได้เร็ว เครื่องบินมีอัตราแรงขับต่อน้ำหนักที่สูงกว่าเครื่องบินรบจากตะวันตกที่ประจำการอยู่ในอิสราเอลหลายรุ่น นักบินอิสราเอลจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเครื่องบินรบรุ่นนี้ในการรบแบบอุตลุด นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างมาก เนื่องจากนักบินอิสราเอลชื่นชมเรดาร์ของ mig29 อย่างมาก และชื่นชอบระบบ IRST หรือระบบค้นหาและติดตามอินฟราเรดของเครื่องบิน mig29 ซึ่งนักบินอิสราเอลบางคนถึงกับกล่าวว่าเรดาร์จอแสดงผล บอกนักบิน และขีปนาวุธประสานการทำงานได้อย่างลงตัว และเครื่องบิน mig29 ยังมีขั้นตอนในการเตรียมการบินน้อย กดปุ่มเพียงแค่ปุ่มเดียวก็สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ หลังจากนั้นก็เช็คความพร้อมไม่กี่รายการ เครื่องบิน mig29 ก็พร้อมที่จะขึ้นบิน ต่างจากเครื่องบินที่ผลิตจากตะวันตก จะมีขั้นตอนในการตรวจเช็คก่อนทำการบินที่ซับซ้อนมาก นอกจากนั้นนักบินอิสราเอลยังชื่นชอบหลายระบบของเครื่องบิน mig29 อีกด้วย เช่น ระบบลงจอดอัตโนมัติ ซึ่งข้อมูลปลายทางจะถูกป้อนลงในคอมพิวเตอร์การบินก่อนขึ้นบิน ระบบนี้ทำให้นักบินนำเครื่องบินลงจอดได้ง่าย และปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะในเวลาที่สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย และอีกระบบหนึ่งก็คือ ระบบที่ทำให้เครื่องบินทรงตัวได้เอง เมื่อนักบินมีอาการหลงทิศ ซึ่งอาการดังกล่าวสามารถเกิดขึ้นได้กับนักบินใหม่ ไปจนถึงนักบินที่มีประสบการณ์สูง การที่มีระบบดังกล่าวทำให้นักบินสามารถทำการบินได้ปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งระบบเหล่านี้จะไม่มีอยู่ในเครื่องบินรบยุคเดียวกันที่ผลิตโดยตะวันตก แต่เครื่องบิน mig29 มันไม่ได้มีแค่ข้อดี ข้อเสียของมันก็มีเช่นกัน โดยข้อเสียที่สำคัญของเครื่องบิน mig29 ในมุมมองของนักบินอิสราเอลก็คือ แม้ว่าระบบต่างๆ จะถูกออกแบบมาดีพอสมควร แต่ซับซ้อนและใช้งานยาก และในห้องนักบินไม่มีการแสดงข้อมูลที่จำเป็นหลายอย่าง นอกจากนั้นระบบอาวุธยังมีความแม่นยำต่ำกว่าระบบอาวุธที่ผลิตจากตะวันตก และ mig29 สามารถบรรทุกอาวุธอากาศสู่พื้นได้น้อยกว่าเครื่องบินรบที่ผลิตจากตะวันตก แม้ว่าจะมีข้อเสียดังกล่าว แต่โดยรวมขีดความสามารถของเครื่องบิน mig29 ได้รับคำชื่นชมจากความคิดเห็นของนักบินอิสราเอล ไม่ใช่แค่อิสราเอลเท่านั้นที่พยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้เครื่องบิน mig29 มา สหรัฐอเมริกาก็เป็นอีกชาติหนึ่ง ที่พยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งเครื่องบิน mig29 โดยในช่วงท้ายยุค 1990 สหรัฐอเมริกาได้ซื้อเครื่องบิน mig29 จากประเทศมอลโดวาเป็นจำนวนไม่น้อย ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้ประเทศมอลโดวาขายเครื่องบินดังกล่าวให้กับประเทศอิหร่าน นอกจากนั้นสหรัฐอเมริกายังได้ซื้อเครื่องบิน mig29 เพิ่มอีกเป็นจำนวนไม่น้อยจากหลายชาติในช่วงต้นยุคปี 2000 เช่น ซื้อจากยูเครนและคีร์กิสถาน ซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้เครื่องบิน mig29 เหล่านี้ในการฝึกซ้อม เพื่อให้นักบินชาวอเมริกันมีความคุ้นเคยในการต่อสู้กับเครื่องบินที่ผลิตจากสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียในปัจจุบัน